สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Alina128Andro กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เนาะค่ะ ก็จะมาในเรื่องราวนะคะของ การสับค่าพลังงาน DF และ DM ทำให้พลังสับสนวกวนนะคะทำให้พลังงานค่อนข้างสับสนวกวน เมื่อ ครั้งที่แล้วนะคะ เราพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ Higher Self นะคะ แล้วก็จิตเดิมแท้ นะคะ ก็ มีหลายคนติดตามนะคะ แล้วก็ เอลีน่าคิดว่าเดี๋ยวเอลีน่าจะมาขยายนะคะ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของจักระต่างๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการ grounding นะคะ ใน EP ถัดไป แต่พอดีว่า เมื่อเช้าเนี่ยนะคะ พอหลังจาก ตื่นนอนขึ้นมาเนี่ย ก็ได้รับสารมาว่า เอ้ย เอาเรื่องนี้ก่อนไหมในเรื่องของ ค่าพลังงานนะคะ ในส่วนของคู่ทวินเฟลมนะคะ ทีนี้เนี่ย หลายครั้งนะคะที่ เอลีน่าได้มีโอกาสคุยกับ หรือ guideline นะคะ ให้กับคู่ทวินเฟลม โดยส่วนใหญ่เลยอะค่ะ จะมีความเข้าใจผิดในเรื่องของค่าพลังงาน อย่างที่เราทราบกันดีอะค่ะว่าพลังงานของคู่ทวินเฟลมเนี่ยจะแบ่งเป็น2ฝั่งนะคะ คือฝั่ง masculine ก็คือพลังงาน เพศชายนะคะ แล้วก็ feminine พลังงานเพศหญิงนะคะ จากที่ตามประสบการณ์เลยเนาะ เอาตามประสบการณ์โดยตรงของตัวเองนะคะ ไม่ต้องเป็นของคนอื่นนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ ด้วยความที่ เราอะค่ะ ก็มีโอกาสไปปรึกษา ตอนนั้นที่แบบยังละอ่อนละอ่อนอยู่เนาะ ก็ไปปรึกษากูรูนะคะท่านอื่นๆนะคะ แล้วก็ได้รับการชี้แจงมาว่าตัวเองเนี่ยมีพลังงานเป็น มัสคลีน คือพลังงานเพศชายนะคะ พลังงานเพศชายก็คือ มีความแข็งแกร่งนะคะ เด็ดเดี่ยว เป็นผู้นำ นะคะ ถามว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ย เราก็ค่อนข้างคอยตามกับความรู้สึกตรงนั้นนะคะ เราค่อนข้างที่จะ คิดว่า เอ้ย ด้วยความที่เราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ด้วยความที่เราเกิดมาในครอบครัวที่ พ่อแม่แตกแยกนะคะ ไม่ได้อยู่ด้วยกัน มันเลยทำให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะสู้ชีวิตนะคะ และอย่างที่บอกอะค่ะ ด้วยความที่ เราผิดหวังในหลายๆเรื่องนะคะ เกี่ยวในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก การงาน การเงิน และครอบครัว หรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ย มันทำให้เรานะคะ เก็บพลังงานของเฟมินีนเนี่ยเข้าไปในลิ้นชัก แล้วดึงพลังงานของมัสคลีนขึ้นมาใช้เพื่อปกป้องนะคะ ความเป็นตัวเรา นะคะ ทีเนี้ยด้วยความที่ ตอนนั้นนะคะ ที่เขาเช็คค่าพลังงาน เขาก็จะแบบบอกว่า เอ้ย เรามีค่าพลังงานที่เป็น มัสคลีน เราก็ขับเคลื่อนพลังงานตัวนั้นนะคะ ในการที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะ นะขับเคลื่อนพลังงานตัวนั้น ในภารกิจนี้ ภารกิจทวินเฟลม ทีนี้ฝั่งตรงข้ามอะค่ะ กายเนื้อเขาก็เป็นผู้ชาย ใช่ไหมคะ กายเนื้อเขาเป็นผู้ชาย เขาไม่รู้เรื่องสายพลังงาน เขารู้ว่าเขาคือผู้ชาย เขารู้เขาคือผู้นำ เขารู้ว่าเขาคือหัวหน้าครอบครัว นะคะ เขารู้ว่า เขาต้องปกป้องและคุ้มครอง นะคะ เขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย พอมาเป็นคู่ทวินเฟลมเนี่ย ค่าพลังงานอีกฝั่งหนึ่งจะต้องตรงข้ามกันนะคะ เพื่อสร้างพลังงานความสมดุลให้มันเป็นเหมือนยินหยาง ทีเนี้ยเหมือนอย่างที่เอลีน่าเคยบอกอะค่ะ พลังงานมันเหมือนกัน มันเป็นมีความเป็นผู้ชายกับผู้ชายเหมือนกัน รสนิยมทางเพศของเขา คือรสนิยมทางเพศของเรา คือเราก็ยังชอบผู้ชายตามปกติ แล้วก็ส่วนรสนิยมทางเพศของเขา เขาก็ชอบผู้หญิงตามปกติ แต่วันนี้คุณจับผู้ชายกับผู้ชายเนี่ยมาชนกัน มันเป็นไปไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้มีรสนิยมทางเพศแบบนั้นด้วยอันดับแรกนะคะ มันก็เกิดการ ปะทะ เขาเรียกปะทะพลังงาน ไม่ใช่ปะทะอารมณ์นะ ปะทะพลังงานที่เหมือนกัน อะไรที่มันเหมือนกันโดยเฉพาะในเรื่องของเพศสภาพ ถ้า ไม่ใช่ในเรื่องของเพศสภาพ ในเรื่องของพลังงานแบบเนี้ย คือคุณเอาความเป็นผู้ชายไปใส่เขาอะ มันไม่ดึงดูดอะค่ะ มันไม่ดึงดูด มันก็เลยทำให้เขาวิ่งหนีคุณด้วยนะคะ แล้วหลายๆท่านนะคะ มีสภาวะของ คู่ทวินที่วกไปเวียนมา จะวนเหมือน ถ้าคุณสังเกตนะ จะวนเหมือน เป็ด เคยเห็นลูกเป็ดไหมไอ้เป็ดน้อยอ่ะสีเหลืองๆอ่ะที่เด็กน้อยเขาชอบเล่นในอ่างอาบน้ำอะค่ะ นั่นอ่ะวนมันอยู่ในอ่างน้ำอ่ะ ไม่ออกไปไหนสักที ถามว่าทำไมถึงรู้ สถานการณ์นี้เจอมาแล้วค่ะเจอมาเกือบ ประมาณ6เดือน นะคะในช่วงนั้น เจอประมาณ6เดือน แล้วช่วงที่เรา เริ่มสื่อสารกับตัวตนภายในได้ เรามีความรู้สึกว่าพลังงานที่เราสัมผัสได้มันเป็นพลังงานเฟมินีน มันเป็นพลังงานของผู้หญิง นะคะแล้วเราเห็นในนิมิต ที่เวลาเรานั่งสมาธิเราก็จะเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เสมอ มันเกิดความเอ๊ะแล้วมันแปลกใจว่า จริงดิ เราเป็นผู้ชายเหรอเราเป็นพลังงานมัสคลีนจริงๆเหรอ จนเหมือนกับ มันมีเสียงจากข้างในอะค่ะว่า ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะถ้าเธอจะลองปรับค่าพลังงานของเธอกลับมาเป็น divine feminine ก็คือเป็น feminine feminine เพราะ สิ่งที่เธอจะทำอันดับแรกไม่ได้เสียเงินเสียทองที่ไหน นะคะเธอไม่ได้ไปเสียเงินเสียทองที่ไหน เธอแค่ทำตาม intuition เธอทำตามในสิ่งที่เธอเห็น ทำตามความรู้สึกที่เธอรู้สึก เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นนะคะ เอลิน่าก็ เข้าไปศึกษานะคะว่าพลังงาน feminine เป็นยังไงบ้างนะคะอย่างที่เคยบอกไปในหลายๆคลิปว่าพลังงาน feminine ก็คือ อ่อนโยนอ่อนหวานแต่ไม่อ่อนแอ นะคะ แล้วก็ มีความเข้มแข็งนะคะแต่มีความเป็นผู้ให้ในขณะเดียวกันนะคะมีเหตุผลนะคะมีความละมุนละไม นะคะมีเข้าอกเข้าใจเป็นผู้รับฟังที่ดีแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเป็นลักษณะเหมือนเพศแม่ เป็นลักษณะเหมือนเพศแม่เหมือนอย่างที่เอลีนาเคยบอกคือความเป็น feminine นะมันมีทุกอย่าง มีทั้งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จุดของการที่จะดึงเอาเสน่ห์นะคะของความเป็นผู้หญิงขึ้นมาใช้ ความเป็นตัวเล็กตัวน้อยความเป็นลูกอ้อน แล้วก็ ความเป็นน่ารัก นะคะความน่ารักของตัวเองนะคะเสน่ห์ดึงดูดเย้ายวนทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะเหล่านี้แหละเราดึงขึ้นมาใช้ ซึ่งเอาจริงๆนะ บางอย่างเนี่ยเราลืมไปด้วยซ้ำว่าเฮ้ย ผู้หญิงมันต้องมีภาคนี้นะไอ้ภาคตัวเล็กตัวน้อยอ่ะ ด้วยความที่ เราเป็นผู้หญิงเก่งซะจนแบบเป็น working woman ซะจนแบบความเป็นตัวเล็กตัวน้อยของเรามันหายไปนะคะ อย่างบางคนบอกอย่างบางคนแบบ ขวดน้ำเนี่ยจริงๆเปิดได้นะ แต่แบบเธอเปิดให้หน่อยสิอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่าอุ๊ยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือบางอย่างมันนิดเดียว มันทริคนิดเดียวอะค่ะหรือ ผู้ชายอะทุกคนนะคะ เขาจะแบบ ด้วยรูปร่างทรวดทรงองค์เอวของเราหรือผิวพรรณของเราเนี่ย มันกายภาพมันสร้างมานะคะให้แตกต่างกับเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ สามารถสร้างการดึงดูดจากสิ่งเหล่านี้ก็ได้ นะคะ เอลิน่าคิดว่าผู้หญิงหลายๆท่านคงเข้าใจในสิ่งที่เอลิน่าสื่อสารเนาะ เอลิน่าก็เริ่มปรับ นะคะเริ่มฟังมากขึ้นนะคะเริ่มฟังมากขึ้น อันดับแรกอะค่ะพอเริ่มปรับเข้าพลังงานสู่ feminine สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแบบชัดเจนแบบเห็นได้ชัดเลยก็คือ พลังงานของ False Twin เขา fade ตัวออกไป แล้วพลังงานนะคะของคู่ Twin Flame นะคะตัวจริงอ่ะเขากลับขึ้นมา มันเหมือนกับว่าพลังงานตรงนี้มันกลับเข้าสู่โหมดของมันที่มันควรจะเป็นกลับสู่แหล่งต้นกำเนิดของมันที่มันควรจะเป็น แล้วเมื่อพอพลังงานมันกลับสู่เข้าความเป็น feminine ฝั่งนู้นเป็น masculine มันมีความกลมกล่อมกันมากขึ้น มันเหมือนการร้องเพลงคู่ที่มันว่าท่อนนี้เธอร้องนะท่อนนี้ฉันรับนะท่อนนี้ฉันร้องนะท่อนนี้เธอรับนะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ ซึ่ง เอลิน่าใช้ เขาเรียกว่าอะไรอะพิสูจน์กับพลังงานตรงจุดนี้มาประมาณครึ่งตอนนั้นประมาณ6เดือน ทุกอย่าง run smooth ดีมาก นี่คือเหตุผลว่าทำไมการกลับมาเจอกันครั้งนี้ของคู่ของเอลีน่าเราไม่ทะเลาะกันเลย เพราะเราสามารถสมดุลพลังงานของเราเนี่ยได้ค่อนข้างดี เรารู้ว่าเราควรอยู่ในจุดไหน นะคะแล้วเราควรที่จะดึงพลังงาน masculine ขึ้นมาใช้ตอนไหนแล้วควรที่จะเป็นพลังงานของ feminine ในช่วงไหน นะคะเพราะจริงๆแล้วในหนึ่งคนเนี่ยจะมี2พลังงาน แต่โดย mainly หลักอะค่ะที่ครูครูบาอาจารย์บอกเอลิน่ามาว่า เรากายเนื้อเป็นเพศสภาพไหน ก็ขอให้ยืนพลังงานนั้นเมื่อเราเป็นผู้หญิงก็ขอให้ยืนพลังงาน feminine นะคะส่วนในเรื่องของการที่ว่า ใช้ชีวิตไปอยู่สักพักหนึ่งอาจจะมีการ ไม่ใช่ร่างกายเหมือนกับว่าสภาวะแวดล้อมนะคะทำให้เราต้องปรับไปเป็น masculine อันนั้นก็คือในเรื่องของการสมดุลของการใช้ชีวิตทั่วไป แต่โดย mainly แล้วอะ main หลักๆเลยอะค่ะขอให้เราคิดเสมอว่า ฉันเกิดมาในเพศสภาพอะไร สิ่งนี้ฉันต้องมีก็คือในเรื่องของความเป็น feminine เพราะฉะนั้นเนี่ย masculine เนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็น masculine นะคะ นี่คือเหตุผลว่าโดยส่วนใหญ่เลยทำไม masculine ถึงวิ่งหนี เพราะคุณเอาพลังงานเดียวกันไปชนใส่เขา เขาถึงหนี นะคะ ทีนี้บางคนถามว่าแล้วคนที่เป็นเพศสภาพเดียวกันล่ะ ดูยังไง อันนี้จะค่อนข้างละเอียดอ่อน เอาจริงๆอ่ะเอลีน่าไม่ค่อยมีประสบการณ์โดยตรงกับเรื่องนี้นะคะ แต่ว่ามีลักษณะว่ากัลยาณมิตรรอบข้างเนี่ยมีเพศสภาพที่แบบ เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ต้องดูจากเขาเรียกว่าอะไรอะดูจากปมนะคะ ดูจากปมด้วยนะคะ ดูจาก การตื่นรู้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าพูดคุยกันได้นะคะ ถ้าพูดคุยกันได้ ลองเบสพลังงาน ให้กลมกลืนเข้าด้วยกัน หรือบางทีนะคะ ลองใช้วิธีการสลับพลังงานดูว่า เฮ้ย ถ้าณขนาดเนี้ยเราเป็น masculine เนี่ย แล้วก็ตัวฝั่งนู้นเป็น feminine เขาเรียกว่าอะไรอะพัฒนาการของ state ของคุณเนี่ย มันดีขึ้นไหม ถ้ามันดูแล้วมันดูเหมือนวน มันดูแล้วเหมือนมันจะมีปัญหากลับสับพลังงานกลับมา ไปอีกข้างหนึ่งลองดูนะคะ มันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกตายตัวนะคะ ในเขาเรียกว่าในบริบทนี้ เพราะว่า อย่างที่บอกว่าคู่ twin flame อะค่ะ ทุกคู่เลยนะ เขามีข้อกำหนด หรือมีเนื้อหาในภารกิจอะแตกต่างกันทุกคู่นะคะ อาจจะมีเหมือนกันบ้างโดย basic นะคะโดย basic แต่โดยเนื้อหาลึกๆเขาจะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณปรับยังไงก็ได้นะคะ เพื่อให้มันเกิดความ smooth อะราบรื่นในพลังงานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอลีน่าอยากให้หลายๆคู่นะคะ ลองกลับไป พิจารณาแล้วก็ทบทวนในเรื่องของค่าพลังงานภายใน อีกสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าหลายท่านมากเลยโดยเฉพาะ ผู้หญิงเนาะพอเวลาเข้ามาปรึกษาบอก หนูเป็น masculine ค่ะ หนูเป็น masculine แล้วก็เลยถามว่าหนูชอบผู้หญิงผู้ชายคะบอกหนูชอบผู้ชายค่ะ แล้วฝั่งตรงข้ามเป็นอะไรคะบอกเป็นผู้ชายค่ะ แล้วเอางี้ละกัน หนูเอาผู้ชายไปวิ่งไล่เขาอ่ะ หนูคิดว่าเขาจะหยุดไหม เอาแค่นี้ basic ง่ายๆ มันไม่หยุดค่ะ เพราะเขาไม่ได้ต้องการผู้ชาย มันไม่ได้ดึงดูดเขา นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าแล้วมันต้องดึงดูดกันเรื่องพวกนี้ด้วยเหรอคะ การที่ทำให้เขาหยุดวิ่งได้ นั่นหมายความว่าขบวนการที่เราทำงานภายในเข้าอกเข้าใจตัวเราเนี่ยมันเกิดผล เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะย้อนกลับมาที่ตัวเองว่า เฮ้ย ไอ้ที่ทำอยู่เนี่ยโอเคไหม เห็นหลายคนมาก บอกตรงๆว่าเห็นหลายคนมาก แต่ว่าด้วยวาระของเขานะคะ ยังไม่มาถึงเรา นะคะ ก็เลยทำได้แค่เป็นผู้ดูเฉยๆนะคะ แต่อยากจะบอกว่า ในเรื่องของค่าพลังงานนะคะ ยืนให้ถูกจุดพลังงาน แล้วทุกอย่างจะ run smooth นะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า เฮ้ย เราเป็นผู้หญิง เราต้องมีความเป็น feminine จ๋าไปตลอดเลยเงี้ยไม่ใช่ เดี๋ยวมันจะอ่อนแอเอา นะคะ เดี๋ยวมันจะเยือกเย็นจนเกินไปนะคะ เราก็ปรับสมดุลด้วยทั้งสองอย่าง เพราะทุกอย่างนะคะ ในเรื่องของพลังงานมันเป็นเรื่องของความสมดุล เหมือนอย่างที่บอกว่าจักระต่างๆ ตั้งแต่ 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ มันเป็นพลังงานชีวิต ถ้าไม่มีความสมดุลนะคะ มันก็จะไม่ส่ง พลังงานมันจะไม่ส่งจาก 1 ไป 2 2 ไป 3 3 ไป 4 มันจะไม่ส่ง นะคะ มันจะไม่ทะลุทะลวง นะ เพราะฉะนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ อยากฝากไว้ แล้วก็ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาดูกันนะคะว่า จะ มีในเรื่องของอะไร แล้วก็มีหลังไมค์มาเรียกร้องขอให้เปิดไพ่นะคะ ในเรื่องของคู่ Twin Flame นะคะ แล้วก็ Love Situation เดี๋ยวเอลิน่าจัดให้นะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวขอจัดเตรียมสถานที่นิดนึงนะคะ แล้วก็ จะจัด ในเรื่องของการเปิดไพ่ทำนายให้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนนะคะ กดติดตามแล้วก็มากดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ส่วนใครที่ต้องการเช็คพลังงานคู่ Twin Flame สามารถที่จะ สอบถามได้นะคะ มีทั้ง LINE แอดนะคะ แล้วก็ติดต่อหลังไมค์กล่องข้อความหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะ วันนี้ลาแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ